อิ่มแล้วว่ะ
เราดูดิกล้องนี้ดูดีมากหน้าเล็ก
กันวาย
มารยาทดีมากที่ไทยเป็นอย่างนี้ไหมเนี่ย
เป็นอย่างนี้
จริงเหรอ
ที่ไทยเราก็เป็นอย่างนี้
จริงเหรอ
ใช่
ตอนที่เราไปกินโซนญี่ปุ่นเราก็เช็ดให้เขาหมดอ่ะ
เช็ดหมดอ่ะ
พวกเรานี่ไม่คนดีจริงๆนะ
ใช่ดูหน้าพวกเราไว้คนดี
เออคนดีของสังคมดีด้วย
เราไม่ได้คนดี เราแค่มีความรับผิดชอบ
ใช่อุ้ยคำว่าคนดีก็ดูแย่ลงไปเลย นี่โชว์ก่อนกระเป๋าไม่ซื้อมาหลายวันแล้วแหละกระเป๋าที่มันฮิตอยู่ใน TikTok ช่วงหนึ่งปะใช่ Uniqlo มันเคยมาขายรอบนึงแล้วไงที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็พับลงมาแล้วก็เป็นกระเป๋าสะพายข้างเท่ปะ
เท่เหมือนย่าม
แฟชั่น
ไปเกี่ยวของเขาอะดิ
ไปเกี่ยวของเขาแล้วแล้วประเด็นคือเราเกี่ยวของเขาตกเว้ยเขาเดินมาขอโทษเรานะคนญี่ปุ่นงงเวอร์เรา sorry กันอยู่นั่นแหละ sorry
เขาเรียกกันไปเขาเรียกกันมา
เออ sorry กันไป sorry กันมา อืมดอกไม้สวยมาก
อืมโปสการ์ด
สวยเท่านี่เปล่าสวยเท่าเวียดนามเปล่าสวยกว่า
สูสีเลยนะ
สูสี
สูสีเลยเวียดนามก็สวย
เออ อันเนี้ยน่ากินมากเลยยังไม่ได้กินเดนนิสแบบนี้สักครั้ง นี่มันคือสวรรค์ของคนที่แบบว่าชอบกินทาร์ตห้างเนี้ย
อู้
โอ้โหเขาทำของปลอมน่ากินมากชั้นนี้ดูเป็นชั้นขนมหวานแบบว่าใครที่เป็นสายกินขนมนี่คือต้องมาดูดีมากทุกร้านเลยแล้วก็ชิ้นละประมาณสี่ห้าร้อยเยนอะไรเงี้ยมันก็พอจะเอื้อมถึงร้านขนมจีบซาลาเปา
ก็ แล้วห่อขายเหมือนบ้านเราเลยอะ
เออน่ากินนะเอาสักอันดีกว่าเอาอีกแล้วแพ้ขนมจีบอีกแล้วซาลาเปานี่ซาลาเปาทอดโคตรอ้วนเลยซาลาเปาใหญ่มากเอาอันนี้เนาะ
อืม
ไปคะ yes คาโดเครื่องก็พูดว่าคาโด อมยิ้มและได้กินขนมจีบ
อยู่ดีก็อมยิ้มโมโหหิวไว้ทั้งทาง thank you สงสัยมาก
ได้กินแล้ว ที่เดิม
กลับไปที่เดิม
ที่เดิมอีกแล้ว ที่เดิมของเราที่กินเฮ้ยวันนี้ทำไมผมฟูจังเลยเพราะไม่สระผมใช่ไหมแล้วคนญี่ปุ่นอ่ะโอ้โหแต่ละคนคือผมสวยเชียวนะผมแบบมันตก ชิมแบบว่าไม่จิ้มอะไรก่อน อืม เป็นอย่างนี้ทุกร้านเลยขนมจีบ
ทำไม
มันจะมีความผักผัก หมูหมู อร่อยดี
อร่อยดีนะ
อืมคืออย่างของที่ไทยบางที่ตลาดเรามันก็จะมีความแป้งๆหน่อยแต่อันเนี้ยจะเป็นเนื้อเนื้อเลยเนาะ
อืม
แล้วก็ใส่ผักด้วย เหมือนกลิ่นผักกาดลองจิ้มไหม
กินเลย อิ่ม
เขามีไอ้เขียวๆไอ้เหลืองๆนี่ด้วยนะ รู้จักปะ
คืออะไรอ่ะมัสตาร์ดเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันลองชิมดูจำรสไม่ได้แล้วเคยชิม มันจะออกเผ็ดๆมั้งเท่าที่จำได้
วาซาบิเหลือง
เอออะไรประมาณนั้นนะคล้ายๆ ลองบีบ
เหมือนมัส
ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน
เหมือนมัสตาร์ดแหละ
อืม feel วาซาบิ
อืม อ่ะใส่เยอะนะ
อร่อยนะ ซอสเป็นแบบที่ตั้งชอบ
ซอสอะไรซอสหวานแล้วนะ
มันไม่หวาน มันเปรี้ยว มันเป็นซอสเหมือนแม็กกี้ ที่มีความเปรี้ยวนิดนึง
กิน
ลองชิมดู
ชิมก็ได้
เยอะกว่านี้ เยอะกว่านี้ถ้าอร่อยอร่อย อร่อย กินกับวาซาบิแล้วก็อร่อยดี เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นวาซาบิที่เป็นกลิ่นอีกแบบ
วาซาบิที่เจือจางกับวาซาบิ
อืม อร่อยไหม อร่อยอยู่นะ
อร่อยดีนะ
ได้อีก feeling หนึ่ง
มันเป็นกลิ่นวาซาบิเนาะอร่อยนะไม่ฉุนไม่ฉุนนะวาซาบิแต่เป็นกลิ่นวาซาบิ
เดี๋ยวเราไปหาที่เที่ยวที่อื่นบ้าง
ป่ะ
วันนี้ก็เราจะอยู่ที่ซัปโปโร จริงๆยังไม่ได้เปิดอะไรเลย ก็คือต่อกันมาเลยละ <laughs> part เดียวกันไม่ต้องเปิด เที่ยวแถวซัปโปโรนะก็จะไปสถานที่มันใกล้รถไฟฟ้าแล้วก็เราสะดวกสะดวก เพราะเราเที่ยวมาหลายวันแล้วเหนื่อยมาก โอเค ไป ไป
พอลมแรงแล้วมันก็หนาว
เย็นสบาย แต่ผมเนี่ย
ไม่เย็นนะดิ
ผมวันนี้ไม่ไหวแล้ว
<laughs> ลมมันตี
วันนี้เราจะเก็บเก็บแลนด์มาร์คหลาย ๆ ที่ที่ใกล้สถานีรถไฟ ที่นี่ถ้าผู้หญิงมาไม่ต้องปัดแก้มนะแก้มแดง โดนกัด
หนาว
ใหญ่ดีจัง โห ฝั่งนู้นเป็นภูเขาหมดเลย ฝั่งนู้นอะ
เออ
สวยอะ ซาร่าทุกคน ไปแวะดีกว่า สมัยก่อนก็คือไม่มีมุมนี้เลยนะ ไม่มีมุมที่แบบว่าเฮ้ยเจอเสื้อผ้าไป แต่ก่อนนี้ ของกิน เหมือนน้ำคลอโรฟิลแถวบ้าน หมูย่างเกลือที่หอมไม่แพ้กันแต่หอมไปคนละแบบ เนื้อเน้นๆ ตอนนี้ของกินน้อยแล้วเสื้อผ้าเยอะกว่า ไม่ได้ rebrand อะไรด้วยเป็นอย่างนี้มานานแล้วแต่ไม่เคยถ่ายมุมนี้ดู <laughs> เวลาเราเข้าห้างมาเราก็จะมาดูก่อนว่ามีอะไรที่เราสนใจ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกของที่นี่ดูเสื้อผ้าต่างจากที่ไทยอยู่นะ แต่ตอนนั้นเคยไปดูในช็อปเวียดนามแล้วแบบ ไม่ค่อยต่าง แล้วราคาก็เหมือนจะถูกกว่านิดนึง แล้วก็มี free tax ด้วยเนาะก็ดูโอเคอยู่นะ เพราะว่าดีไซน์มันดูต่างอะแปดพันห้าร้อยเยนถ้าเป็นที่ไทยนี่น่าจะตัวละ สี่ห้าพันปะแปดพันห้าร้อยเยนก็ตก สองพันอืมประมาณสองพันถ้วนพันเก้าแล้วมันเป็นเสื้อฮู้ดอย่างเงี้ยมันคือที่ไทยมันแพงกว่าแน่นอน เราไม่คุ้นสไตล์นี้ น่าจะไม่มีขาย เนี่ยแปดพันห้าเนี้ยน่าจะประมาณพันห้าถึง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 
หกพัน พันห้าร้อยเก้าสิบ
พันห้าอ่ะพอกัน
พันห้า พอกัน
อ่ะ
เสื้ออย่างนี้ก็ประมาณนี้แหละ
แต่อันนี้สองพัน
เพราะที่ไทยจะแพงมากใช่
ใช่ไหมเดี๋ยวลองดีแปดพันเท่าไหร่แปดพันห้าประมาณ
แต่เป็นเยน สองพันถ้วน
ถูกอยู่ดี เสื้อฮู้ดแต่ถูก สรุปว่าตัวนี้เท่าไหร่
แปดพันห้าสองพัน
อืมสองพันถ้วน เนี่ยก็ถูกอยู่ดี ที่ไทยแพง
คล้ายเหมือนกันพบเจอคนหน้าสิ่งของอันนี้ลดราคาเหลือหกพันเอ้ยห้าพันเออหกพันแหละ
มันไม่ ใช่ มันไม่ป่องเนาะ
หกพันเยน นี่สีเทาก็สวยว่ะ
เออเทาก็สวย สวยไหม
เนาะดูข้างหลังหันหลังไปดิเออมันไม่ป่องเห็นป่ะทุกคนสีเทาดีกว่า
เราใส่ได้แค่ครั้งเดียวที่นี่
เดี๋ยวปีหน้าก็ได้ใส่อีก
อืมโอเค
แค่อย่าอย่าอ้วนขึ้นก็พอ สวยทุกตัวเลยที่เนี่ย
สวยทุกอัน ไม่เอาเอาตัวเดียวพอ มันใส่ที่ไทยไม่ได้โอ้ชอบไหม
อุ้ยสวย
นั่นไงกูว่าแล้ว
สวย
ทืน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 อุ้ย
แปดพันประมาณพันเก้า
feel เหมือนไอ้นี่เลย พวกนึกถึงพวกวงเกาหลีสมัยใหม่ พวกยอดพวก
อืม
วันไหนจะถึงหอนาฬิกาเนี่ยได้มาแล้วโดนไปแล้วเสื้อ นี่หอนาฬิกา มาถึงแล้วจ้าหอนาฬิกาที่เราตามหา ถ้ามาตอนที่หิมะตกเยอะๆก็อาจจะฟู
เย็นเย็นเย็น อู้เย็นเย็น
เย็นก็จับทุกวันแหละเนาะรู้ว่าเย็นก็จับทุกวัน เดี๋ยวจะไม่มีโอกาสได้จับแล้ว ส่วนข้างๆหอนาฬิกาสวยกว่าอีก <laughs> ถ่ายรูปเล่นตรงนี้กันดีกว่า เราอาจจะไม่ต้องเห็นหอนาฬิกาก็ได้ แค่ข้างๆนี้ก็สวยแล้วเนี่ย หรือเห็นหอนาฬิกานิดนึง นักท่องเที่ยวท่านหนึ่งเก็บแลนด์มาร์คเรียบร้อย เราจะไปต่อกันที่อะไรนะ
นากาชิมะโคเอน
นากาจิมะ นากาจิมะโคเอ็น นากาจิมะโคเอ็น เดส
นากาชิมะโคเอนเดส
ไปเดินเล่น
เดินเล่น
ภารกิจเราก็เหมือนตอนที่เราไปกรุงเทพไม่ต่างกันก็คือเดินให้ครบ สองหมื่นเก้าพัน แต่ที่นี่เรามาทุกวันเราเดินครบ สองหมื่นเก้าพัน ตลอด มันก็เป็นที่มาของการที่มาญี่ปุ่นทำไมทุกคนถึงผอมลงถึงจะกินเยอะแค่ไหน เพราะเราเดินกันเยอะนั่นไง จริงๆอยากเดินเยอะที่กรุงเทพบ้าง แต่ว่าที่กรุงเทพมีทั้งฝุ่นทั้งร้อนนะครับ
เดินยาก
คือถ้าบ้านเราอากาศหนาวมันยังพอพอโอเคอยู่ แล้วอยากให้ฟุตบาทแบบดีๆอย่างนี้ เนี่ยแต่ละเมืองเขาก็จะมีอย่างนี้ต่างกันฝาท่อเนี่ยประมาณนี้ก็ได้เนาะแบบอาจจะไม่ต้องเรียบหรูดูแพงมาก ประมาณนี้ก็คือเดินสะดวกแล้ว เราดูดิ ไอ้เหลืองๆนี่คือเอาไว้ให้คนตาบอดเดินก็คือมีตลอดที่นี่เขาแบบคิดถึงทุกอย่างพนักงานร้านกาแฟที่นี่ดูอัธยาศัยดีทุกคนแบบร้านนี้น่ารักดีเลยกาแฟอีกแล้วเหรอ
เป็นร้าน
กาแฟบ่อย
เป็นร้านที่เล็งไว้นานแล้วไง
เออ
ก็เลยแบบอยากลองชิมซารุ ทา ฮิโคคอฟฟี่
อ๋อมันคือชื่อร้านเขาไอซ์ลาเต้จะเป็นแก้วเล็กเนาะไอซ์อเมริกาโน่จะเป็นแก้วใหญ่ สีละมุนมากเลยเนาะ
อ๋อมันมีวิธีอันนี้ด้วยเหรอ
อุ้ย แล้วดูดิ โคตรโอ้โห ถ้าเราไปทำที่ไทยบ้างได้ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็เป็นวิธีเปิดไงหนึ่งก็คือเปิดดึง เปิด ใช่ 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 อย่างนั้นแหละ แล้วก็เป็นแก้วดื่ม
แล้ว
น่ารักเกิน
ก็แค่ดึงอย่างเดียวเฉยๆใช่ไหม
ใช่
แล้วมันไม่มีปิด
ไหนดูซิอ่าข้างในก็เป็นน้ำนะ ถ้าปิดก็ได้แค่นี้แหละ
แล้วนี่คืออะไรอ๋อไม่มีอะไรเป็นรอยเฉย
อันนี้ก็คือเปิดดื่มเลยมั้ง
อืมอันนี้ มัน มันเปิดฝาอะไรป่ะอยากรู้อ่ะ
ไม่รู้
อ๋อเปิดได้
เออ
เป็นฝาอย่างนี้เปิดได้
โอเค กลายเป็นร้านนี้ดีกว่าซาบัก
เป็นไง
ใช่ไหมกลิ่นอเมริกาโน่คือ
ใช่
เหมือนร้านฮาวาน่าที่เราไปกินที่ลมสัก
หอมฟุ้ง
หอมฟุ้งมาก
เบอร์รี่
แล้วอันนี้คือเราไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกเมล็ดนะเขาทำเป็นคั่วกลางให้แน่เลย เพราะว่าคั่วกลางคือกลิ่นเบอร์รี่ที่เขาเขียนไว้ของเราบ้าง
เราไปยืนชิดมุมหน่อยดีกว่า
มีความกลิ่นคล้ายกันเลยเป็นกลิ่นเบอร์รี่แต่ว่าเป็นนมโอ๊ตได้อีกเวอร์ชันหนึ่ง
เหรอ
อร่อย เป็นไง
อร่อย
เออ
อันนี้ไม่ใช่นมโอ๊ตใช่ไหม
เป็นลาเต้เขา
อร่อย
ลาเต้เขาปกติ
อืมอร่อย
อร่อยมากอร่อยกว่าร้านแรกอีกอันนี้อร่อยมากเลยอืม เอาไปเลยแล้วราคาไม่แพงด้วยเท่าซาบักห้าร้อย แต่ว่านมโอ๊ตแพงนมโอ๊ตหกร้อยโอเคร้านนี้ให้อันดับหนึ่งให้โนนหนึ่งตั้งแต่กินกาแฟมาทุกวันเราเรามาเป็นร้านมิอะไรนั่นเนาะแล้วก็ซาบักนี่ให้พอๆกันแต่ว่าร้านเนี้ยคือพิเศษจริงถือว่าคนเยอะ
ทำไมกี อืม
เยอะมาก เยอะตลอดด้วยเรามากี่รอบก็เยอะใช่ไหม เนี่ย เห็นไหมคนญี่ปุ่นเขาก็รู้ดีเหมือนคนไทย
แต่รถมันก็หยุดมาให้เป็นเราก่อนนานแล้วนะ
หยุดจนสิบวิอ่ะ คนอะไรมาสวนสาธารณะโอ้ยดูดิเขาเดินเข้าไปตรงนี้เลย
แต่ว่า ไปเลยไปเลย
ตามมาเลยฮะตามจ้าโอ้ยขนอีกา <laughs> สวนสาธารณะเป็นครั้งแรกที่เรามาสวนสาธารณะแบบเห็นแต่สีขาวนะโอ้แล้วทำไมนี่หน้าแดงอยู่คนเดียว ไอ้ตั้งไม่เห็นหน้าแดงเลย
ว่าน่าสุขภาพดี
เขาว่าแต่งหน้า
ต้องไม่ได้แต่ง
เฮ้ยโบกมาขนาดนี้
เห็นไหม
ดูดิอุดรูขุมขนเต็มเลย
ไม่มี
<laughs> แล้วก็จะมีจุดที่เขาแบบว่าล้อมไว้น่าจะเป็นพวกน้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยห้ามเข้าไปดูดิข่าวทุกมุมทุกหย่อมโอ้ยกายักษ์คือตอนแรกอะตอนที่เล่น Resident Evil ก็จะงงๆหน่อยว่าเฮ้ยกามันจะจิกเจ็บเหรอวะแม่งทำไมตัวมันก็เล็กๆแต่พอมาเห็นของญี่ปุ่นเนี่ยโอเคเออใหญ่ก็ได้วะตัวใหญ่มากอีกา เหมือนถ้ามันเป็นบ่อน้ำขึ้นมาน่ะไปโดดน่ะไอ้ตรงเหลืองๆที่เขาล้อมไว้น่ะ อู้ ลื่นนิดหน่อย
โอ้
<laughs> ดูดีอยู่นะตรงเนี้ย ตั้งกล้องถ่ายรูปกันดีกว่าถ่ายไว้ก่อนเหมือนเดิม ดู ทำมาเป็นอู้กระเป๋าได้กระเป๋าเบาคนญี่ปุ่นโอ้โหญี่ปุ่นเวอร์แล้วก็มาฝากกูหมดเลยทำอุ้ยหมา มาคนอีกแล้วอุ้ยไซบีเรียนเหรอ
ปิดเสียงดีกว่าอายคนเขา นั่นแหละ โอ้น่าแล้ว
อุ้ย มันเอาปากไปจุ่มหิมะทำไมอ่ะ
กาอะไรเนี่ย
เอาปากไปจุ่มหิมะเล่นเออน่ะซูมเข้าไปในกล้องให้เขาดูน่ะ ดูดิ <laughs> ปากเปื้อนหมดเลย ไม่หน่อยเห็นปะ โอ้ยทำมาเป็นตั้งกล้องจะปั้น
เย็นเกิน
เออมันจะปั้นได้ไงมันหนาว
มันเย็นมากเขาปั้นไงวะ
เขาก็ใส่ถุงมือปั้นไงอย่าเลยอย่าเสี่ยงเลยโอ้โหเมื่อวานนี้แค่อากาศเฉยๆก็จะเย็นมือแตกอยู่แล้ว <laughs> Snowman <laughs> มีปากแล้วนะทุกคน ดูดิ ปั้นจนจะตอนนี้ก็จะเย็นแล้วนะทุกคน วันนี้ก็ยังไม่เสร็จเลยบ่ายสามแล้ว
ตั้งนะครับ
แล้วทางเนี้ย
ขอให้พี่กันล้าน sub ด้วย
ร้านไปแล้วอ่ะ ตกแล้วอ่ะ เพียงเพียงล้าน sub ล้านวิวล้าน sub ล้านวิว
นี่แหละก้อนสุดท้าย
ล้านผู้ติดตาม ล้านไลค์ ขอเยอะไปไหม
หนึ่งล้าน subscribe อุ้ย ไม่กลัวมันแตก
<laughs> คำอธิษฐานจะเป็นจริงหรือไม่ เรียบร้อย เห็นไหมไปขอมันไง พังเลย
หนึ่งล้าน subscribe
สาธุ
ถ่ายรูปก่อน
ของทั้งสองคนเลยที่มาเยือน ทำเหมือนในเรื่องเอลซ่าเลยอะ <laughs> ปอกปอกปอกที่สงสัยก็คืออันนี้คือนมกล้วยกาแฟกล้วยชากล้วย <laughs> คืออะไรอ่ะ เราจะลองสั่งออกมาดูโหร้อยหกสิบเยนเลยเนี่ยมาลุ้นกันว่ามันคืออะไร อะไรอ่ะ นมกล้วยเหรอ โอ้ยอุ่นมากเลยอะ อะไรอ่ะ อืม อะไรอ่ะ แต่อร่อยนะ กาแฟกล้วยเหรออะไรอ่ะนมเหรอแต่มันเป็นน้ำใสอะลองดูดิ
นมกล้วยอะดิ ชากล้วย
หรอเอออร่อยอ่ะ <laughs> ชากล้วยอร่อยเฉยเลยเว้ย อร่อยปะ เออ อร่อย
กาแฟนมกล้วย
ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเนี่ยมีกาแฟอยู่ด้วย
เอออร่อยว่ะ <laughs> อ่าอร่อยโหนัวมากเลยอ่ะอร่อยอ่ะ เพิ่งจะเคยกินกาแฟนมกล้วยนี่แหละ เป็นกระป๋องเหรอ อุ่นมากเลยอะกระป๋องอุ่นมาก
ร้อนมาก
อุ้ยอร่อยว่ะเนี่ย สุดยอดจริงเลย
ว่าลืมเขย่า
โอ้กาแฟทำรสลงตัวมากเลยอะชอบอะโอ้ยแต่หน้าเป็นแปะยิ้มเลยอะตอนเนี้ย
เป็นอัน
หน้าแดงมากเลยอะ
อันปังแมนเนี่ยที่ชี้ให้ดู
เออมันหน้าแดงอยู่คนเดียวเนี่ย
สนุกจังสงบสนุกมันเป็นเหมือนการพักผ่อนจริง
เราเดินอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าปวดฉี่ปุ๊บ แล้วก็เจอห้องน้ำ <laughs> เหมือนคิดมาแล้วว่ามือต้องปวดฉี่ตรงนี้ งงมากเลย อยู่เป็นชั่วโมงเลยสวนสาธารณะ ชิงช้าสวรรค์เนี่ยมันก็คือตึก ราเมงข้าวสอบนี่เอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปนั่งชิงช้าสวรรค์ ตัดสินใจมานั่งตอนเช้าแล้ว เพราะว่ามันน่าจะแบบเห็นเนาะ ใหญ่จัง น่ากลัวไหม หิมะตกเปล่าโหหิมะไม่ตกอะ ชิงช้าสวรรค์ที่เราจะนั่ง ใหญ่มาก Thank you อย่างนี้เลยเหรอ คือ <laughs> ปกติแล้วตอนที่เคยไปนั่งก็คือ เขาจะต้องจอดแล้วก็ให้เราขึ้น อันนี้คือให้วิ่งขึ้นเลย
ๆที่โอซาก้าก็วิ่งขึ้นเลยแต่ว่า
จริงเหรอ
ใช่แต่ว่าเขาจะรอก่อนเขาจะกันไว้เก็บไว้
เออ
ใช่ดูโซ่ดูโซ่
อันนี้คือไวมาก ทุกอย่างรวดเร็ว คือถ้าเกิดสมมติเราขึ้นชิงช้าสวรรค์เนี้ยปุ๊บใช่ไหม เราแบบแผ่นดินไหว โอ้ย ก็จะพีคไปหน่อยนะ คือถ้าหิมะไม่ตกมันก็จะได้เห็นนี่แหละ สภาพเมืองต่างๆ อุ้ยมีภูเขาด้วยฝั่งนู้น อุ้ยน่าลาสกีเหรอนะ จับอีกแล้ว <laughs> ตกไปก็ไม่ช่วยหรอกนะ จับเพื่อความสบายใจ มนุษย์ไร้แผน อยู่ๆก็เปลี่ยนแผนกระทันหันอีกแล้ว เราจะไปกินเนื้อย่างบุฟเฟ่ ครั้งแรกที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ไม่เคยกินเนื้อย่างที่ญี่ปุ่นเคยกินของพิกกี้
ใช่ อืมเป็นชาบูก็จะมีให้เลือกสาม
ที่เป็นเนื้อชาบู
สามแพ็กเกจมั้ง ก็เดี๋ยวค่อยไปดูที่ร้านแล้วกันว่าเราจะเลือกอันไหน ร้านนี้เป็นร้านที่คนไทยเขารีวิวกันแน่นมาก เราไปถึงก็เจอคนไทยหนึ่งคน ซึ่งเราก็คิดไว้ว่าเอ้ยเราจะต้องไปรอใช่ไหมเดี๋ยวว่ามันเต็ม เออแล้วคนไทยก็คงคิดเหมือนเรา เราก็จะรีบไปรอเหมือนกันเดี๋ยวไม่ได้กิน ร้านนี้ร้านนี้
เหมือนนินจาไหม
<laughs> รู้เลยว่าหิว ดูตามรีวิวมานั่นแหละ สองคน two
こんにちは。に名様ですね。に名様、に名様、いちいきます。どうぞ。
มันไม่ออกครับ นี่ไงมีห้าพันสอง มีเซ็ตห้าพัน มีบุ๊
ขอบคุณที่มาเยี่ยมเราเรามีสามประเภท ทานไม่อั้นแบบตามสั่ง
อืม
ลูกค้าส่วนใหญ่จะสั่งแบบไม่อั้น คอร์สที่ได้นิยมมากที่สุดก็คือคอร์สที่สามารถทานได้แบบสำหรับคนจีน
อืม
อยู่ที่ราคา เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ เยน
ก็เอาไปเลยเจ็ดพันจบ
เจ็ดพันนะสองคนคนละเจ็ดพัน
สองคน ใช่ งั้นค่อยหาแดกไปเถอะ <laughs> อันนี้คือกฎของเขานะทุกคน ก็คล้ายๆบุฟเฟ่ต์บ้านเรากฎ ถ้าคนกินเหล้าก็เลือกอันนี้ แต่เราไม่กิน
เนื้ออะไรไม่รู้
อะกิน
กินอย่างเดียว
หิวหิว
สลัดต้องสั่งสลัดมาไว้ก่อน
เออผักดูสดมากเลย
ใช่แต่ว่าที่มันในราคาแพง
เฮ้ย จริงเหรอ
กินได้เลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะตื่นเต้นเลย ก้อยไง
เออหรือว่า
失礼します。
มี เอา how to eat it
Eat.
can
Yes, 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 yes.
Eat now
Can eat.
อืมโอ
อ๋อ้
กินเลย
งำ
อืม
พี่กัน
จริงเหรอ เป็นยังไงวะ เขาบอก can eat ไง อืม
จริงเหรอ
เหมือนปิ้งแล้วเลย พอมันมีน้ำซอสอร่อยมาก ไข่สดมาก อร่อย อร่อย <laughs> อร่อย เหมือนปิ้งเลย ซอสมันหอมมาก
อืม
ลองอันนี้บ้างดีกว่า
อืม
อร่อย
ไม่ขาว
อืมก้อย
เรากินก้อยที่
แหมทำเป็นไม่กิน อยู่บ้านกินก้อย <laughs> ก้อยดิบ
ลองนิดหน่อย ขอนิดหน่อย
อืม เอาอะไร
อะไรกระเด็นใส่หน้าวะ
อันนี้เหรอมั้ง
あ、勝った勝負に。税込みにせんにひゃくえん。了解です。
นี่ต้องอันนี้
อันไหน
จำที่เขาทำได้ไหม
ทำไง เพื่อ
มันไม่สุกเกินไง
หรอ
ใช่แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็มาใส่นี้
อืม ดีมาก อร่อยมาก เนื้อดิ โอ้โห
โอ้โห
ของแท้ ราเมงเย็น
ของตั้ง
อืมโอ้โหน่ากินมากเลย อร่อยไหม อร่อยแล้วเหรอ
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยทุกอย่างเลยเหรอ อืม
โอ้เพื่อน
อืม อืม
เป็นหนึบ อะไรนั้นอ่ะ
มีความเหมือนเส้นเล็กบ้านเรา
อืมอืม
ที่หนึบ <laughs> เอาเลยกินให้คุ้มรอบเนี้ยดูดิ
กินเผื่อห้าวันที่กินโปรตีนไม่ถึง
มันก็เวอร์เกินดูดิ เอาเลยจัดเต็ม เขาเสิร์ฟเหนื่อยแล้วเนี่ยโต๊ะเรา
ใช่ นี่เดี๋ยวโต๊ะเราเนี่ยสั่งเวอร์
เพิ่งเพิ่งบ่นอิ่มจากบุฟเฟ่มาเอาอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ก็เสร็จไปหนึ่งอันแล้วนะ อันนี้ให้ตั้งลองเชิงไปก่อน ถ้ามันอร่อยเดี๋ยวค่อยสั่งแล้วสรุปว่าอร่อยก็เลยสั่งเลย หมูกรอบอ่ะ อืม อืม วิปครีมอร่อยมาก ช็อกโกแลตก็อร่อย เขาใช้ช็อกโกแลตเฮอร์ชี่ อร่อยมาก
อืม อือหือ
อืม
อร่อย
อืม อันละห้าร้อยเจ็ดสิบเยนโอ้ฟิน
อร่อยอ่ะ
เขาตีวิปครีมอร่อยมากเลย
แป้งก็ทำกรอบดีด้วย
ใช่ ปกติเรากินมันไม่กรอบเนาะ
ใช่ปกติทุกที่ที่เคยกินนะมันไม่ได้กรอบนี่ภาพไอ้เนี่ยภาพแห่งความทรงจำอ่ะคือมันจะนุ่ม
ใช่
เครปเย็นอ่ะ
คล้ายๆที่เรากินที่ไทยอย่างนั้นนะเนาะนุ่มๆแล้วเราทำแบบเครปร้อนเลยเห็นเขายืนหมุน
อืม อืม